สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองของการเรียนนะครับ เราจะเรียนเรื่องผังงานนะหรือ flowchart นะครับ รูปแบบของผังงานโปรแกรมนะครับ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า flowchart นะครับ รูปแบบของผังงานโปรแกรมหรือโปรแกรม flowchart มี สาม รูปแบบดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ผังงานแบบเรียงลำดับนะครับ สอง ผังงานแบบมีเงื่อนไขนะครับ สาม ผังงานแบบทำซ้ำนะครับ ซึ่งทั้งสามรูปแบบนี้นักเรียนก็เคยได้เรียนที่ห้องเรียนมาแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนคงจำได้นะครับ ผังงานแบบเรียงลำดับนะครับ เป็นรูปแบบผังงานที่ง่ายที่สุดนะครับ ไม่ซับซ้อนและ ไม่มีการเปรียบเทียบเงื่อนไขใดๆนะครับ โดยแสดงขั้นการทำงานไปตามลำดับนะครับ ตั้งแต่ต้นจนสิ้นสุดกระบวนการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบผังงานกันนะครับ ก็คือ เริ่มต้นนะครับ แล้วก็มีการทำงานหนึ่งนะครับ การทำงานสอง การทำงานสาม หรืออาจจะมีการทำงานที่สี่ที่ห้าที่หกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงสิ้นสุดกระบวนการนะครับ ในรูปแบบผังงานแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าผังงานแบบ เรียงลำดับนะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับ การใช้โทรศัพท์บ้านนะครับ ครูจะมีมาให้อยู่ห้าขั้นตอนนะครับ ก็คือ หนึ่ง ยกหูโทรศัพท์นะครับ สอง รอฟังเสียงสัญญาณ สาม กดเลขหมายปลายทาง สี่ สนทนานะครับ ห้า วางสายนะครับ อ่ะอันนี้เป็นรูปแบบผังงานนะครับ ที่ เป็นรูปแบบของการใช้โทรศัพท์บ้านนะครับ ก็คือ เริ่มต้นนะครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือยกหูโทรศัพท์นะครับ สอง ฟังเสียงสัญญาณนะครับ สาม กดหมายเลขนะครับ สี่ สนทนา ห้า วางสายแล้วก็ไปจนถึง สิ้นสุดการทำงานนะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างการใช้โทรศัพท์บ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อที่สองนะครับ เป็น ผังงานแบบมีเงื่อนไขนะครับ ก็คือเป็นรูปแบบที่มีการสร้างเงื่อนไขนะครับ เพื่อเลือกการทำงานในขั้นต่อไปนะครับ โดยใช้เงื่อนไขการตัดสินใจเพียงสองทางเลือกนะครับ เช่น มีจริงหรือเท็จนะครับ ใช่หรือไม่ใช่นะครับ ถูกหรือผิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบของผังงาน flowchart กันนะครับ อ่ะ รูปแบบของผังงานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนผังงานแบบมีเงื่อนไขนะครับ จะมีตัว สัญลักษณ์ตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็จะมี เงื่อนไขตัดสินใจสองทางเลือก เช่นจริงนะครับ แล้วก็เป็นเท็จนะครับ แล้วให้มีทางเลือกเพื่อตัดสินใจนะครับ ตัวอย่างนะครับ สอบตกหรือไม่นะครับ ก็คือถ้าผลการสอบนะครับ สอบไม่ผ่านเราต้องสอบซ่อมนะครับ ก่อนจบการทำงานนะครับ แต่ถ้าเราสอบผ่านเราก็ไปที่จบการทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผังงานหรือ flowchart กันนะครับ นะเริ่มต้นนะครับ มาเงื่อนไขนะครับ สอบไม่ผ่านนะครับ ตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ เราต้องไปสอบซ่อมนะครับ ถึงจะจบการทำงานนะครับ ถ้าเราสอบไม่ผ่านนะครับ เงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ แสดงว่าเราสอบผ่านนะครับ ให้เราไปที่ จบการทำงานได้เลยนะครับ ถือว่าอยู่นอกเงื่อนไขนะครับ ต่อไปเป็นผังงานแบบทำซ้ำนะครับ ผังงานแบบทำซ้ำก็คือเป็นรูปแบบที่มีการกระทำกระบวนการหนึ่งหลายครั้งนะครับ โดยมีเงื่อนไขในการควบคุม จะแตกต่างกับรูปแบบมีเงื่อนไขที่เงื่อนไขจะถูกทดสอบ จนกว่าจะเป็นเท็จถึงจะหยุดการทำซ้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างผังงานกันนะครับ นะอันนี้นะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับคำสั่งก็จะวนกลับไปทำซ้ำนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ ไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็นเท็จนะครับ ถึงจะหยุดการทำงานตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ วิ่งครบหรือยังนะครับ นะวิ่งรอบสนามครบสิบรอบนะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับ ให้หยุดวิ่งแล้วก็สิ้นสุดนะครับ แต่ถ้าเป็นเท็จนะครับ เราต้องวิ่งต่อและนับรอบเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงสิบรอบนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างผังงานนะครับ ก็คือเริ่มต้นนะครับ เงื่อนไขก็คือวิ่งครบสิบรอบนะครับ ถ้าเป็นเท็จนะครับ เราต้องวิ่งต่อและ นับรอบเพิ่มนะครับ สมมุติว่าเราวิ่งรอบที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเท็จ เราต้องวนซ้ำกลับไปนะครับ แล้วก็วิ่งรอบที่สองนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบสิบรอบนะครับ เมื่อเราวิ่งครบสิบรอบนะครับ เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ เราถึง หยุดวิ่งนะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบของผังงานแบบวนซ้ำหรือทำซ้ำนะครับ อ่ะ ต่อไปเราจะมาดูประโยชน์ของผังงานนะครับ ประโยชน์ของผังงานก็คือช่วยในการลำดับขั้นตอนการทำงานนะครับ สองก็คือช่วยในการสื่อสารกับผู้อื่น ทำให้สามารถเข้าใจงานได้ง่าย และก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ สามก็คือช่วยสื่อความหมายด้วยภาพ ที่ทำให้สื่อความหมายได้ชัดเจนขึ้นนะครับ จึงทำให้เข้าใจได้ดีกว่าอักษร หรือคำพูดเพียงอย่างเดียวนะครับ สี่ก็คือช่วยในการตรวจสอบการแก้ไขนะครับ ทำให้มองเห็นจุดผิดพลาดที่ต้องแก้ไขได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปครูจะมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับ เป็นใบงานเรื่องโครงสร้างผังงานนะครับ นักเรียนคลิกนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นะอันนี้จะเป็นใบงานที่ครูให้ทำนะครับ ใบงานที่สองผังงาน flowchart นะครับ ให้นักเรียนเขียนรูปแบบโครงสร้างของผังงานให้ถูกต้องนะครับ เช่นนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือรูปแบบโครงสร้างนะครับ ให้นักเรียนตอบมาว่าเป็นรูปแบบโครงสร้างแบบใดนะครับ ในสามรูปแบบก็คือ แบบเรียงลำดับ แบบมีเงื่อนไข หรือแบบวนซ้ำนะครับ ให้นักเรียนกรอกลงตรงนี้ นะครับ ต่อไปให้นักเรียน จับข้อมูลตรงนี้นะครับ มาใส่ในรูปภาพนะครับ หรือนักเรียนจะ วาดใส่กระดาษลงมาก็ได้นะครับ แล้ว ส่ง นะครับงานมาที่ ใน inbox ของครูนะครับ เดี๋ยวครูจะโพสต์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ข้อสอบก็จะมีอยู่สองข้อนะครับ ให้นักเรียนตอบรูปแบบโครงสร้างแล้วก็ นำข้อมูลเหล่านี้ไปใส่นะครับในผังงานนะครับ ข้อสองก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นรูปแบบโครงสร้างเป็นแบบใดนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเรียงลำดับ แล้วจับใส่โครงสร้างของผังงานให้ถูกต้องนะครับ ใบงานจะมีอยู่สองข้อนะครับ ให้นักเรียน ดูคลิปวิดีโอนะครับที่ครูสอนนะครับ แล้วนักเรียนจะสามารถทำ ใบงานตรงนี้ได้นะครับ ใครทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ส่งงานมาที่เดิมนะครับ ที่ inbox ของครู เดี๋ยวครูโพสต์ไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ